สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆนะฮะ ก็ตามที่ผมได้ บอกกล่าวไปในหน้าชุมชนนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ตามนั้นแหละฮะ หลักๆเลยก็คือติดงานประจำนะฮะ ตอนนี้ก็ได้งานประจำทำนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า เวลาลงคลิปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่เหมือนแต่ก่อนนะฮะ โอเค กลับเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรานะฮะ วันนี้เราอยู่กับคุณอะไรเนี่ย Mastermind นะครับ เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัย สีฟ้านะครับที่ฝั่งขวานะฮะ ซึ่งผมจะเรียกว่าญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ สั้นๆ และคู่ต่อสู้ของเขาคุณอัลวินเทนะครับ วันนี้เป็นพันธมิตรสีเหลืองนะครับผม โอ้โห ซึ่ง อยู่ทางซ้ายนะฮะ แล้วก็เล่นอยู่ใน map อะไรนะ Cabana Republic นะฮะ ซึ่งเป็น map ที่มี แสงอาทิตย์สาดส่องแบบรุนแรงมากนะฮะ โอเค มองไม่เห็นนะ มันอยู่ตรงนี้นะ แล้วคุณดูสิ โดยเฉพาะคนที่เลือกเล่นเป็นสีเหลืองนะฮะ เนี่ย เวลาเจอแดดส่องมานี่คือแบบ สว่างมากนะฮะ เป็นเกมที่แบบกินสเปคมากนะครับ ช่วงแรกๆที่ออกมานะฮะ ก็ออกมาตั้งแต่ปี 2008 นะฮะ ก็พูดไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ช่างมันนะฮะ โอเค ใน map นี้ฝั่งสีเหลืองนะครับ ส่งทหารเข้าประจำการในตึกก่อนนะครับ นำด้วยอะไรนะ Javelin นะฮะ ทหาร Javelin Soldier แล้วก็ Peacekeeper จำนวนหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มีทหารจักรวรรดิวิ่งมาก็จะโดนลูกซองยิงตายนะฮะ ถ้าไม่หนี ทันไหมครับ ทันนะฮะ โอ้โห เกือบตายนะครับ อีกนิดนึงตายแน่นอนฮะ ส่วนบนนี้มีบ่อน้ำมันที่ยังไม่ขึ้นมายึดกันเลยนะฮะ ซึ่งก็แปลกนะครับผม แต่ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้มีหุ่นยนต์มะแรงปอนะฮะ คือผู้เล่นทั้งสองคนนี่ไม่ใช่ pro player นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ พอดี พอมีเวลาแล้วก็เอาคอมไปทำนู่นนั่นนี่ใหม่นะฮะ ก็เลยอยากจะทดสอบระบบหน่อยนะครับ ว่ามันโอเคไหม ก็เลยขอเอาเกมที่ไม่ใช่โปร มา cast ก่อนนะฮะ โอเค แล้วตอนนี้ฝั่งสีฟ้าทำ proxy dojo นะฮะ ตั้งไว้สักไกลเลย แต่ว่าทำไมมาตั้งบนเกาะนี้ครับ โรงทหารส่วนใหญ่มันว่ายน้ำไม่เป็นอันนี้ แล้วตรงนี้อะไรครับนี่ ทหารจักรวรรดิเปิดดาบวิ่งใส่เลยนะฮะ เคลียร์กระท่อมออกโอเค เรียบร้อยที่เหลือก็เข้าประจำการฮะ ตามนั้นนะครับผมโอเคตรงนี้ตึก3ตึกของฝั่งสีเหลืองนะครับ ฝั่งสีฟ้าว่ายังไงครับสีฟ้าเล่นอะไรครับเนี่ยอันนี้มาสร้างอะไรครับเนี่ย mainframe technology nano นะฮะ Tech nanotech mainframe นะฮะชื่อภาษาอังกฤษ นี่หลายๆท่านก็ ใครที่ได้ดูบอทลีก ที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นนะฮะว่าตอนนี้ผมเล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะฮะเพราะว่าผมเอาคอมไปล้างไปลง Windows ใหม่นู่นนั่นนี่แล้วทีนี้ เวอร์ชันที่ผมเคยซื้อไว้มันหายไปนะครับผมปกติมันจะอยู่ใน Origin นะแต่ว่าอันนี้คือผมหาไม่เจอผมก็เลยไปซื้อเวอร์ชัน Steam นะฮะ อันนี้เป็น Red Alert 3 เวอร์ชัน Steam นะฮะ แต่ว่าคุณก็ต้องมี ID ของ Origin ด้วยละมั้งถึงจะเปิดใช้งานได้ถึงจะเล่นได้นะ สรุปก็คือผมเสียเงิน2รอบนะรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> โอเคฝั่งสีเหลืองว่าไงครับ MCV หายไปไหนแล้วครับนี่หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะตรงไหน MCV มากลางอยู่ตรงนี้นะครับดูทรงแล้วน่าจะขยายฐานตรงนี้นะฮะนี่สร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้เลยนะครับและตรงนี้ยังไงครับนี่ อ้าวสีฟ้าขายทิ้งโอ้โหหมาของสีเหลืองว่ายน้ำมาเจอนะฮะพอดี เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็มีหมาอีกตัวหมานี่ก็เป็น unit ที่เอาไว้ scout ในช่วงต้นเกมได้ดีเลยนะฮะ อย่างที่หลายๆท่านก็ทราบกันดีนะครับแล้วยังไงต่อ โอเคยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับรู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองยึดบ่อน้ำมันไปได้แล้วนะฮะ2บ่อ นะครับ ฝั่งสีเหลืองก็ผลิตทหารออกมานะครับ ยังไม่มีโรงรถท่าเรือเครื่องบินนะฮะสรุปก็คือยานเกราะยังไม่มีนะครับแล้วนี้อะไรเนี่ยรถเก็บแร่ สร้างโรงเก็บแร่ขึ้นมาแล้วทำไมไม่สั่งให้มันไปเก็บแร่ล่ะครับโอ้โหคุณเสียประโยชน์นะเนี่ย ฮัลโหลแล้ว บั๊กหรือเปล่า อาจจะบั๊กก็ได้นะฮะ นี่เอายังไงครับเนี่ยยิงกันเรียบร้อยครับฝั่งสีเหลือง ใช้ Peacekeeper กลางโล่นะฮะเพื่อที่จะเคลียร์ตึกนะครับเข้าไปได้ กี่คน1 2 3เรียบร้อยนะฮะ โอเค แล้วยังไงครับยังไง สีฟ้าเล่นอะไรครับโอ้โหมีแต่โรงทหารนะครับ2โรง เงินหมดด้วยนะเนี่ยดูทรงแล้วหรือเปล่าครับ ขอดูสิ โอเคมีเงินอยู่1,000 กว่านะ แล้วฝั่งสีเหลืองละ700กว่านะครับ600โอเคกว่าจะสร้างกว่าจะสั่งรถเก็บแร่ให้ไปเก็บแร่ได้นะฮะ โอเคส่วนตรงนี้สีเหลืองสร้าง hydrofoil ออกมานะครับผมสร้างมาทำไมครับ hydrofoil มีอยู่2เหตุผลนะครับ hydrofoil ที่จะถูกสร้างมาก็คือเอาไว้ต่อต้าน unit ภาคอากาศหรือไม่ก็เอามายับยั้งศัตรูนะครับ และตรงนี้ฝั่งสีฟ้าส่งเทงุมาป่วนนะครับผม สร้างกำแพงขึ้นมากันไว้เทงุเข้าไปยิงไม่ได้นะฮะ แล้วยังไงครับ ฝั่งสีเหลืองฮัลโหล ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจริงๆเนี่ยถ้าหากว่า เกมมันนานขนาดนี้นะครับถ้าเป็นระดับผู้เล่นมืออาชีพเนี่ยต้องสร้างโรงรถแล้วนะฮะ หรือไม่ก็ท่าเรือแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองสร้างท่าเรือแล้วก็โอเคตามปกตินะฮะ เข้าใจได้แต่ฝั่งสีฟ้านี่สิฝั่งสีฟ้านี่มีแต่ทหารราบนะเนี่ยถ้าฝั่งสีเหลืองบุกนี่คือ ชนะได้ง่ายๆเลยนะฮะ พัฒนา tech อีกนิดนึงตอนนี้เขาอยู่ tier 2เอ้ย tier 1อ๋อยัง tier 1อยู่โอเค ผมว่าน่าจะขึ้น tier 2ได้แล้วนะ เอาจริง แล้วยังไงรถเก็บแร่เอ๊วิ่งเร็วจังเลยมันไม่ใช่รถเก็บแร่นะฮะมัน Sudden Transport เป็น นี่ไงยานขนส่งมาส่งยูริโกะ หน่วยคอมมานโดของฝั่งญี่ปุ่นนะครับเรียบร้อยนะครับเขย่าฐานใหญ่ บึ้มเลยนะครับโอ้โหแล้วฝั่งสีเหลืองคือ ไม่บุกเขาสักทีนะฮะจนเขาสร้างคอมมานโดออกมาได้นะฮะ เป็น unit คอมมานโดนะครับซึ่งถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นแบบพวกเกม Warcraft StarCraft อะไรพวกนี้ก็จะเป็น unit ฮีโร่นะฮะแต่ว่าเกม C&C เนี่ยเขาจะใช้คำว่าคอมมานโดนะฮะ ซึ่งฝั่งญี่ปุ่นก็คือยูริโกโอเมกะนะฮะนี่ ยกเลยครับริปไทบึ้มนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงมีริปไทมาอีก2คัน ตรงนี้ล่อเข้ามาครับเอายูริโกะเข้าบ้านนะฮะ เรียบร้อยครับ แตก ยังไงครับยังไง ไม่ระเบิดนะครับแต่ว่าค้างฟ้าอ้าวแล้วลงมาก็ไม่ได้ริปไทเข้าไปโดนยกนะครับเรียบร้อยครับ ยังไงครับเอา จัดการทหารก่อนโอ้โหสนุกสนานชิวๆเลยนะฝั่งสีฟ้าเนี่ยดูทรงแล้วแล้วยานขนส่งระเบิดไหม บึ้มเรียบร้อยนะฮะ ยูริโกะได้ดาวใช่ไหมครับติดดาวเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าพลังโจมตีมันสีแดงนะฮะ ชัดเจนแล้วยังไงครับตรงนี้สีเหลืองยังจะเอาริปไทเข้าไปสู้อีกเหรอครับไม่ไหวนะฮะ Vindicator ยังไงครับ ทุ่มลงพื้นเรียบร้อย ยูริโกะนี่เป็น unit คอมมานโดที่ผมว่าอันตรายที่สุดแล้วนะฮะในเกม โอเคยังไงครับตรงนี้ลงมาไฟดับอีกสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มไม่ได้ด้วยนะฮะฝั่งสีเหลืองเพราะว่า MCV ไม่เหลือแล้วนะฮะต้องสร้างใหม่นะครับ โอ้โหสนามบินอยู่ตรงนี้ด้วยเรียบร้อยครับแตกนะฮะฝั่งสีเหลืองแพ้ชัดเจนนะครับ เกมพลิก นะฮะถ้าหากว่าฆ่ายูริโกะไม่ได้นี่ก็คือแพ้นะครับยังไง hydrofoil โดนยกเรียบร้อยครับระเบิดกลางอากาศนะฮะ มีหมามาหมาก็ยกหมาสิครับฆ่าหมาทิ้งเลย ฮัลโหลคุณจะ วิ่งหนีทำไมครับเนี่ย ตายนะครับ speed มันจะตามกันทันไหมเนี่ย ยังไงเรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้วคุณไม่ฆ่าหมา ไปให้หมามาฆ่ายูริโกะของคุณนี่เกมพลิกได้เลยนะเนี่ยโอ้โห แต่ว่าฝั่งสี ฟ้ามีเทงูมาอีกฝูงหนึ่งนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 ลำนะครับผมเท่าที่เห็นด้วยตานะ ตรงนี้ยังไงครับโรงเก็บแร่ขายทิ้งนะฮะ เทงูโดนสอยร่วงลงสู่ผิวน้ำแล้วก็จมลงสู่ใต้ทะเลนะ ตรงนี้เอายิงเลยครับผมทหารเจวิลินมายังไงครับ Boot camp เลือดมันน้อยอยู่แล้วนะฮะโรงทหารในเกมนี้ ก็เหมือนกับภาค2นะฮะเรียบร้อยครับระเบิดตุ้มนะฮะ ทหารราบก็โดนยิงตายหมดนะครับมันสู้ไม่ไหวแล้วฮะ โอ้โหเราใช้หุ่นดูดซับ damage ด้วยนะฮะ Point Defense Drone ใช่ไหมวะ ใช่ไหมมันคือชื่อนี้ใช่ไหมPoint Defense Drone ใช่จริงๆด้วย แล้วยังไงครับสีเหลือง สีฟ้า ทหาร เปิดดาบใช้บันไซชาร์จนะฮะ วิ่งใส่เลยบึ้มเรียบร้อยครับผมเหลืออีกตึกอีกหนึ่งหลังยังไงครับไม่เคลียร์เลยครับโอ้ย โอเคตรงนี้เขาคงไม่สนแล้วฮะส่งเทงุไปไล่เก็บสิ่งก่อสร้างที่เหลือ mechanic ของเกมนี้ก็ยังเหมือนกับเกมภาค2อยู่นะทำลายสิ่งก่อสร้างทั้งหมดก็ถือว่าชนะ เรียบร้อย บึ้มนะฮะ จมน้ำไปนะครับผม map นี้ก็เป็น map ที่ เป็นเกาะตรงกลางนะครับแล้วก็มีน้ำล้อมรอบนะฮะตรงนี้อะไรเนี่ย ทำไมไม่เข้าไปเคลียร์ติด cooldown เหรอฮะ skill ติด cooldown หรือเปล่า อ๋อไม่น่าใช่นะไอ้พวกนี้มันอ๋อมันจะตึกว่าตึกมันพังนะ โอเค mainframe tech tier 3ยังอยู่นะครับของฝั่งสีฟ้าแล้วก็สร้างยูริโกะขึ้นมาใหม่นะครับผมโอ้ใช้ยานขนส่งด้วยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะ ไอ้ตรงนี้ บึ้มไปแล้วสิ่งก่อสร้าง หลังสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย multi-gunner turret เอ้าไปไหนครับบนนี้โอ้โหทหารเต็มเลย ไม่ไหวนะครับทหารยูริโกะใช้ skill ทีนี่คือหายหมดนะฮะ Psychokinetic Burst ระเบิดพลังจิตนะฮะ ยังไงครับยังไงครับมีเข้าไปในบ้านด้วยไม่เป็นไรครับเขย่าบ้านเรียบร้อยครับบ้านแตกเลย ตรงนี้ ใช้พลังเรียบร้อยครับ ทหารราบที่อยู่ในรัศมีตายหมดนะฮะ อย่างไม่ต้องสงสัยมีหมาด้วยฆ่าหมาก่อนอย่างนั้นแหละครับดีมากมีทหารโดนยกตายเรียบร้อย ตรงนี้เขย่าบ้านบ้านแตกเรียบร้อยยังไงครับเหลือโรงทหารนะฮะ บึมเรียบร้อยครับผมโอ้โห ชนะแบบง่ายๆนะฮะชิวๆอย่างที่บอกนะครับเกมนี้ ไม่ใช่ pro player นะฮะดูเอาสนุกสนานดูเอามันได้นะฮะ โอเคชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณมาสเตอร์ไมล์ฝั่งสีฟ้านะฮะ สิ่งก่อสร้างนะครับผม โอ้โหฝั่งสีฟ้าสร้างปุ๊บเท่านี้เลยครับไม่มีการสร้างเพิ่มนะฮะส่วนทรัพยากรก็ขี่กันมาเลยสีเหลืองนี่จะมีทรัพยากรเยอะกว่านะเพราะว่าเขายึดบ่อน้ำมัน ทั้งสองบ่อเลยนะฮะแต่เขาไม่บุกสักทีนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ